วันนี้ผมพามาดูจอ แอล อี ดี อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็นจอ แอล อี ดี Transparent แอล อี ดี ก็คือจอแบบมองทะลุได้นั่นเอง จอแบบมองทะลุได้เนี่ยมันมี สอง รูปแบบก็คือเป็นแบบ mesh เป็นตะข่าย พี ซี บี นะฮะมองจากด้านเดียวเป็น one way vision นะครับ ก็คือมองจากด้านในทะลุด้านนอก แต่ข้างนอกเนี่ยไม่สามารถมองเข้ามาข้างในได้ งานชนิดนี้เอาไว้ติดกระจกนะทำให้กระจกของคุณกระจกร้านกระจกอาคารกระจกตึกเนี่ยกลายเป็นจอ แอล อี ดี ได้โดยที่ไม่เสียคุณสมบัติของกระจกก็คือการทึบแสงออกไปนะครับส่วนจออีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นจอที่เป็นฟิล์มใส ฟิล์มใสเนี่ยมันจะมีกาวในในตัวนะครับ ก็ฟิล์มใสมันจะแยกเป็น สอง ประเภท ก็คือฟิล์มใสที่งอได้ก็คือเป็นเนื้อยูริเทนนะฮะ แล้วก็ทำการฝังเม็ด แอล อี ดี เนี่ยเข้าไปในเนื้อยูริเทนของฟิล์มเลย ตัวเนี้ยเราก็จะสั่งจากโรงงานมาเลยว่าต้องการความกว้างยาวเท่าไหร่ เขาก็จะฝังเม็ดมาได้เลย ความยาวมาสูงสุดก็ได้ประมาณสักเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับ แล้วแต่โรงงานที่ผลิต ทีเนี้ยความใสของมันใสระดับไหน ก็ใสเหมือนประมาณผ้าผ้าใบครับ ผ้าใบที่มันใสๆ พี วี ซี ที่มันใสๆนะฮะ อีกประเภทหนึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นเป็นแผ่นๆอะคริลิกใส อะคริลิกก็คือมันจะมีความใสมากมากกว่า จากนั้นก็เอาไอตัวชิป แอล อี ดี เนี่ยฝังเข้าไปในอะคริลิกเลยนะฮะ ฉะนั้นมันก็จะทำให้มันใสแล้วมันแข็ง ไองานชนิดนี้เหมาะกับการเอาไปแขวน แขวนโชว์ตั้ง stand หรือเอาเป็น partition กั้นที่มันใสนะฮะ มันก็ไม่ต้องมีโครงสร้างโลหะ โครงสร้างเหล็กมารองรับจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ มันสามารถมองเห็นจริงๆแล้วมันมองเห็นได้สองด้านนะครับ ด้านอีกด้านนึงอาจจะเห็นแค่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันจะเกิดปฏิกิริยา reflect กัน ทีนี้ตัวฟิล์มใสกับตัวแผ่นอะคริลิกเนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไง ตัวฟิล์มใสเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปติดกระจกอาคารที่มีอยู่แล้วแล้วมองจากด้านนอก ส่วนแผ่นอะคริลิกใสก็เหมาะกับการติดตั้งชั่วคราวหรือการทำเป็น partition นะครับ ใครสนใจจอ แอล อี ดี Transparent ทั้งฟิล์มทั้งแบบใสนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ CPH แอล อี ดี ครับ ขอบคุณครับ